สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติจอมพลสฤษดิ์ธนรัชต์ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเอ็ด ของไทย เคยเป็นอธิบดีกรมตำรวจ เคยเป็นผู้บัญชาการทหารบก ท่านเกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่พาหุรัดกรุงเทพมหานคร มีนามเดิมว่าสิริธนรัตน์ เป็นบุตรของพันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์กับจันทิพย์จันสาขา พ่อท่านเป็นชาวพระตะบอง แม่เป็นคนมุกดาหาร ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จบโรงเรียนนายร้อยทหารบก ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นพลเอก หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นจอมพล เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก รวมเป็นนายก สี่ ปีกับ สามร้อยสอง วัน ท่านถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก อายุได้ ห้าสิบห้า ปีกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัน คำพูดของจอมพลสฤษดิ์ธนรัชต์ ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีของคนแรกของประเทศไทยคือพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งปีนะครับ อันนี้เป็นภาพเก่าของจอมพลสฤษดิ์ธนรัชต์นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ